ฮ้อนมือตัวละ ว้าย พี่น้อง
โอ้ มันจะไหน
แล้วซอยแม่ ซอยแม่
โอ้ย เกเนาะเก
ล้นละ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ตาในห้วยราชมารายงานตัวครับ มื้อนี้จะพากันมาหว่านข้าวครับผม งานข้าวหมู่บ้านบ่ได้ปิดน้ำมันไว้ท่วม โอ้ ติดแล้ว ติดแล้ว ติดตามครับผม หว่านข้าวพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ไปเฮ็ดคลิปทั้งอื่นกับบ่ทันมีเวลาไปครับ พากันหว่านข้าวอยู่ มื้อนี้มาครับ บ่อวงครับ และกาเต่าหน้าครับผม เต่าหน้าเป็นคนขนเสบียงครับ ป่านนี้บ่ได้โผล่มาอยู่ เดี๋ยวจะเป็นคือกองขน้อยขาแม่อยู่ <laughs> มาแล้วครับผมบุญ <laughs> อย่าได้เป็นคือกองขน้อยขาแม่ครับผม ไหวแล้วแน่ บ่รู้จักหน้านี่ นี่หว่านตัวที่ตัวแดงอยู่นี่ <laughs> มากกว่าผมกับไอ้ประจำหน้าได้คร่าวๆครับผม เดี๋ยวไปว่าหน้าวืนงานเขาเลย เต่าหน้าคนจำได้ครับ ขนเสบียงครับ หน่วยเสบียงมาแล้วครับผม นู่น เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับผม งานเอาไว้ที่หลัง <laughs> ไปใส่มาใส่กองทัพเดินด้วยท้องครับ เต็มซาเล้งของกิน ถูกหน้าแล้วเด้อ โมเมนต์ไปว่าหน้าพื้นเด้อ แม่นแล้ว แม่นแล้ว จัดเลยเพิ่นว่า พี่น้องมา แม่นกับแม่นครับผมมา ไปพี่น้องไป หว่านข้าวก่อนมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวจังไปหาแนวเฮ็ด เหมาบ่อไว้ 500 ก็บ่มีเวลาไปอยู่ครับผม แต่มื้อนี้มาหว่านข้าวก่อน ให้มันแล้วทุกอย่างก่อนครับผม จังสิจัดการมัน มาพี่น้องครับผม แปลงสุดท้ายเพิ่นว่า6 ไร่ครับ6 ไร่เพิ่นบอกครับผม เดี๋ยวยิ่งเง่าแต่ว่าหน้านี่เง่าขนาดครับ ต้องเอาเข้าใส่ รถซาเล้งไป เดี๋ยวผมจะขับตามไปครับผม เกือบล่องเท่านี่ทิมไว้นี่ก่อนครับ หายก็หาย มันเป็นของผมครับ <laughs> ได้มันต้องได้ครับผม งานสบายครับ ขับรถตามครับผม วานถึงเมื่อเจ้าหน้านี่ วานได้หลายแต่ทั้งหนึ่ง บังเพิ่นวะนี่ <laughs> พี่น้องตอนนี้แล้วครับท่าทางที่เบิดอยู่นี่แหละ หวานง่ายๆเลยครับ ใส่เครื่องพ่นเลย ไปได้ โอ้พี่น้องครับผมเรียบร้อยครับ รถซาเล้งเป็นนี้จากโอ้ยแทนที่จะเอาท่า เพิ่มเมก่อนครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเห็นแนวกินครับผมติดตามครับเอาจิมีหยังกินมื้อนี้ ฮะ ไป ไอ้เจ้าล่าจอดบ่ใส่เกียร์ว่างไว้นะ สไตล์ตาเจ้าเพียงกันแหละ <laughs> บ่ฮู้แล้ว เอ้า พี่น้องครับผมไป ติดตามเฮ็ดกับข้าวครับผม กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ทีมงานเตาหน้าครับผม ขาดผู้หนึ่งนะครับ สมาชิกเนี่ย ขาดลูกพี่เตาครับผม ขาดลูกพี่เตาหน้าครับ <laughs> ไปติดตามเฮ็ดแนวกินครับผม มาพี่น้องมา ติดตามครับผม เฮ็ดกับข้าวนี่ เตาหน้ากำลังดังไฟครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ทีมงานเตาหน้านี่ ค่าแรงบ่ให้ก็ได้ครับผม แต่ว่าแนวกินต้องเอามาเป็นตันครับผม <laughs> หุ่นก็เอาฟืนไม้เหมือนครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับผม หมูเนี่ยมาเป็นตัน ค่าแรงบ่เอา <laughs> เฮาเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ยังบ่ฮู้เลยครับ
ได้หมูมาตันหนึ่งบ่คือว่าบ่
ครับ ครับ
<laughs> พี่น้องติดตามครับผม ได้หมูมาตันหนึ่งครับ ค่าแรงบ่เอา <laughs> เอาไปเรื่อยๆ พี่น้องครับผม มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแนวกินครับ
เฮ้ย เห็นมีดน้อยบ่
เอามีดน้อยอิหยังอีก บ่เห็นดิ
ไม่ใช่
ดูวะ เขาหาแต่แนวกินแล้วก็ถ่ายมาให้ดูตาน้อย
<laughs> บ่
ไง
ฮะ โอ้ย อยู่ไกลบ่เห็น บ่เห็นอยู่ไกล
โอ้ ลูกพี่ ลูกน้องเขาอีกนะ
ใครล่ะ ตำรวจนี่
นั่นแหละ
แล้วไอ้ตรียศ
เฮากับได้คือกัน แนวกินเฮากับสุดยอดคือกันเลยนี่
อ่ะ ลงกล้องไปเลย อ่ะ
กินแล้วเฮ็ดงานเนาะเฮา อ่ะ ลงกล่องเลยครับผมมื้อนี้ <laughs> เตาหน้าบอก ย่างหมูครับผม ย่างหมูเฮ็ดน้ำตกขึ้นว่า โอ้ย เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับผม ทีมงานเตาหน้า อันจิจ้างไปเฮ็ดงานนี่ต้องทำใจครับ เจ้าของนา <laughs> ต่อรองแนวกินก่อน ราคาต่อรองที่หลังครับ
2 วัน 200
<laughs> จักบาทบ่มีปัญหา แต่ว่าแนวกินต้องเป็นตัน <laughs> โอ้ นี่มาห่างแท้เพิ่น ฮะ ห่างป่านนี้ อึ๊บ นี่ เออ นี่ครับ โอ้ บ่จ้างแล้วสิว่าเนาะ <laughs> กินเป็นตันบ่จ้างดอก แม่นบ่ ฮ้อนมือตัวละ ว้าย พี่น้อง
โอ้ มันจะไหน
เร็วๆ ซอยแม่ ซอยแม่
อุ้ย เกเนาะเก
เร็วๆ เร็วๆ เร็ว โอ้ย
ทำไมมันตกได้อะ ขอเคาะก่อน ขอเคาะก่อน
โอ้ย กี้แต่ก็ยังกินหรอกเนาะ
นี่เลย
โอ้ย ว่าจะเฮ็ดงามๆ แซ่บๆ ไหม
วานยางอย่างสวยงาม ทำไมไม่เอากล้องมา
ขอเอาเลย คือจะแซ่บกันเนาะ โอ้ย อุตส่าห์กำลังสิย่างในงามๆ เนี่ย พี่น้อง น้ำตก ตกอีหลีครับผม
ตกอย่างนี้นะ
นี่ของแท้ครับ ตกของแท้เลยอะ โอ้ย ลืมติล่ะ ตกของแท้เลยบาดนี้ เป็นยังไง อยากได้น้ำตกครับ ได้สมใจว่าบาด เอ้ย ตาย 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 เอ้ย กินน้ำตก สมชื่อเลยครับ อันนี้เพชรถูกต้องเลยครับ น้ำตก ตกอีหลี แม่นตัวเนาะ เต่าหน้า
เออ สวยแล้ว
มันฮ้อนมือ เมื่อกี้ก็ย้อนมันฮ้อนมือ จังหวะตกมัน อ้าว นี่ นี่ มาเด้อ ฮ้อนมือ
นี่อะไร
ฮะ พอแล้วนั่นน่ะ พอแล้ว มันจิเก่ง มันจิเก่ง เอาไหม
ไหน ทำหมดเลยนี่
ไม่เอาไว้หยังอ่ะ
เอาหมดอ่ะ เดี๋ยวก็เหลืออย่างมาบ้านอีก เดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยวเอาไปให้ลูกพี่เขาอยู่บ้านดิ
ลูกพี่ไง ลูกพี่เจิงนี่แหละ
ลูกพี่ได้ไก่กินไป
ลูกพี่เจิงไอ้ขี้เกียจนั่นแหละ
แต่ว่า
ไปถึง โอ้โห ดู อร่อย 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 อร่อย
มีเท่าใดทีมงานนี่บ่เก็บไว้นะครับ จัดให้เบิด <laughs> เอามาเป็นตันก็เฮ็ดให้เบิด ว่าอย่าพลิกไว้หลายมันสิบ่สุก
มันสูง มันสูงแท้
ฮะ สูงบ่ โอ้ น้ำเอามือใส่มันฮ้อนคือหยังนี่เมื่อกี้นี่ แม่นตัว จะเอาลงอีก เดี๋ยวพลิกเบิ่งก่อน มันใหม่ละวัน
พลิกแล้วดิ ดูก่อน ดูก่อน
นี่ อันนี้บ่ได้พลิกอยู่ทางนั้น หงายขึ้นมา เหลืองไอ้ไฮ โอ้ เหลือง อุ้ย งามปานนั้นละเว้ย จะรีบไปไหน
โอ้ นี่
โอ้โห นั่นแหละ ฮะ เอาอีกวะ ฟังนี่พลิกหรือบ่ฟังนี่
อันนี้นะ
เออ เอาลงอีก ลงอีก โอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย อย่ารีบ อย่ารีบ
ไม่รีบ แต่ให้มันแบบแดงๆ หน่อย
เอาจะเฮ็ดจังไดบัดนี้
โอ้ จักรยานเลยใส่นี่ก่อน
เอาจัดไป เอ้า ตัวหน้า ตัวหน้า
อะไร
ไหม้ ไหม้ เห็นน้ำตกคือไหม้แท้ เอาขึ้นมาเบิ่งดู โอ้ย พอดี พอดี บ่ไหม้ดอก บู๊ย ไหม้อีหลี เอาขึ้นมาเบิดเลย พอแล้ว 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 โอ้ย พี่น้อง น้ำตก ว่ามัน ดูอันไหม้นี่พอดี โอ้ย มา มา พี่น้องมา สุดยอดเลยครับผมนี่ เฮ็ดน้ำตก เพิ่นบอกให้เฮ็ดน้ำตก มีหยังนั่น สะเดา เอาไปลวก ล้วนล้นตัว เอา ติดตามครับผม ไปเรื่อยๆ เฮา มื้อนี้ จนกว่าสิได้กินพุ้นละครับ พอแล้วเด้อ พอแล้ว เดี๋ยวจะเอาเขียงมาจัดการครับผม มันกรอบดีเนาะ คือย่างได้กรอบดีแท้ โอ้ย กรอบๆ เลยหนังมันแหม เอา เขาปรุงเลยบ่นี่ ปรุงเลยบ่
เอาสักจานหนึ่งมั้ง ไอ้น้ำตกอ่ะ ดูดิ นั่นก็เป็นย่างๆ ไปมั้ง
บ่ เอา
กลัวอะไร กินหมดอีก เดี๋ยว
ต้องให้ลูกพี่เฮาอยู่บ้านตัว ลูกพี่รออยู่
พี่ให้ลูกพี่เจียงนี่แหละ
ลูกพี่เจียงเนาะ
ลูกพี่เจียง
แต่เจ้าว่าเจ้าเก็บผักใหม่เถอะ ผักอิหยังเจ้าเก็บมาล้างอย่างดี
หนูนู่นน่ะ
ต้องหอมเปรย์บ่
เออ หอมเปรย์เนี่ย
อ๋อ
ขาดมะนาวเดี๋ยวจะรู้สึก
ได้หลายบ่ได้ เดี๋ยวสิส่ง โอ้ย คนยาก พี่น้องเอ้ย คนยาก เนี่ยคนก็บ่มานำเนาะ
นี่แหละ เอาอันนี้ไหม เอาเนี่ย เป็นคมๆ เลย มันหลับออกเลย มันก้อยคม
กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ เฮ็ดจังใดได้พี่น้อง เอ๊ะ ไอ้อิหยังก่อนล่ะ น้ำตกหมูกรอบ <laughs> น้ำตกอีหลีครับ มันตกหมูกรอบครับผมพี่น้อง
แซ่บ แซ่บบ่
สุดยอดเลย
โอ้ หิวเลย
อ่ะ เรียบร้อย รอสมุด เฮ็ดน้ำจิ้มอยู่บ่ เฮ็ดแจ่วอยู่บ่
แจ่ว แจ่ว แจ่ว
แจ่วสิย่าง
แจ่วก็ย่าง
ว่าเพิ่นบีบบักนาวใส่ไปมากินบีบบักนาว เรียบร้อยครับ พี่น้อง ครับ ข้าวเฮา
เอานี่เลย เอานี่
ไหน เอา ย่างมองกันครับผม จัดเบิ่งวิธีกำจัดมดครับผม เอา บ่เบิดดอก <laughs> กำจัดมด <laughs> ที่กินเขา
มดเต็ม
มันจะขึ้นมาแล้วนั่น ฮะ ใส่
แทนเห็นหมด
โอ้ย บ่ ไอ้มันในนั่นดิ มันจะอยู่ในหั้นแล้ว จะตายอยู่ในเขาเจ้าแล้ว มันจะมุดเขาได้บาดนี่
หากินมดนี่กันนะ
งานเก่าเลยครับผมพี่น้อง เอา เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดมา มา มาถ่ายทางพี่เลยเฮามา หุ่นนะหุ่นครับผม เสียงรถผู้ใดว่าดังแฮงแท้ แม่นบ่ เอา ได้เวลากินข้าวครับผม มีหยังกินแน่มื้อนี้ อุ้ย บ่แม่นมีแต่อันน้ำตกหมูกรอบครับ มีหยังต้มขาหมู อุ้ย แม่เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาพี่น้อง ไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงเทพฯมันลำบากครับ <laughs> แนวกินบ่ <laughs> มาตรงไงตรงหน้า เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเบิ่งเอา มา มาพี่น้องมา จัดไป เต้าหน้า
มา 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 มา
โอ้ย เต้าหน้าได้ขาบักใหญ่หนึ่งครับผม ได้เผาบ่ล่ะสะเดาอะ
เผาอยู่หน่อย
เผาลวกๆ นี่
ย่าง ย่าง ย่าง
ฮะ ย่าง โอ้ ย่างเลยเนาะ แซ่บบ่ ซิมเบิ่งแซ่บไข่แน่บ่พี่นิน
สุดยอด สุดยอด
หมูตกอีหลี <laughs> ลืมเอาอันนี้ไหม ย่างได้ลืมเอาเนี่ยทับมาที่พริก ปังลงเบิดตัว <laughs> โอ้ย พี่น้องครับผม มา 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 น้ำตกหมูย่าง ย่างน้ำตก กรอบ น้ำตกหมูกรอบเลย
อร่อย แซ่บ แซ่บ แถวนี้ปลอดโควิด
พรุ่งนี้โควิดจะมาเข้าเลย
นี่โควิดจะมานี่แหละพรุ่งนี้ ตัวใครตัวมัน
ว่าไป
นี่ก็มีสาขาอยู่
เพิ่นเด่นกับใครสต็อปอ่ะ
เมื่อเช้าเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว แต่ไหน ในวิน
ตัวมือเรียกอยู่ ว่าไปหา
ตะบง ลืมไปหาตะบงกินข้าว
จะกินมาแล้ว
มันกินน้ำเฮาได้ดิ หมูกรอบ เออ อันนี้ได้อยู่นี่ ยังอยู่ตอนหนึ่งเนาะ ไปเพิ่นเลย
กินหรอก เดี๋ยวบ่าย 2 ก็โทรหาไอ้เหี่ยวแล้ว
กระเป๋าแกมีแต่ของหวานเลยนะ
แกเมียนบ่ โอ้ย เสียงรถเหยียบเหยียบเลยวะ ของใครนะ ลุงเหยาะ
น่าจะใช่ แต่รถมันเยอะดังแบบนี้แหละ
เดี๋ยวมาแลกเข้ามาใส่มึงนี่บ่หนู ตอนนั้น จับหนูจะแม่ไหม
เนี่ยไปทางนู้นไปนู่นเลยไปนู่น
ไปทำไม
ไปผมไอ้
อันนั้นหนูไง
หนูใหญ่ก็หนูพุกก็มี
ลูกขนางเลยเนาะ ได้แน่นอนนั่นน่ะมันต้องออกเลย
เออ
แต่มันจะติดบ่วงแล้วมั้งใช่ไหม
มีทางกันบ่ล่ะ
มีแต่มันแล้ว
นี่ติด
แต่มันตอนนี้มันจะเดินยังไงผมไม่รู้นะ
ใครเดิน
มันไม่รู้มันเดินไอ้ตามคันนาแต่
หูมันน่ะดิมันก็สิเดินนั่นแหละ
ไม่ได้
หึ
ลองดูลองดู หนูขนาดนี้ดักยาก
มันหากินมาตัว
มันหากินนั่นแหละหากินไปทั่ว
โอ้ยข้าวเลยข้าว
คือนั่นแหละมันเราเลยดักไม่เป็นว่ามันจะวิ่งไปตรงไหนไปตรงไหน เอาลูกเจเมะก่อน ไอ้ตัวนูพุกว่าเราเอาแค่ว่าใส่บ่วงไม่รู้มันเข้าหรือไม่เข้าเราไม่คิดเรื่อง
เอาลูกเจ้าแม่เป็นหลักมันมา ที่มาพูดบอก
จำให้ของ
พูดทำไมเราก็จะเหมือนแต่ในว่าแบบอะไรมาดักอะไรไอ้
เหลือจอนหนึ่งอยู่เอาป่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาไปให้ลูกพี่นะ
นั่นแหละหาลูกพี่
โอ้พี่น้องครับผมหมูมันออกหมดแล้ว นั่นครับผมก็จะเจ้า พ่อไหนเด้อ เอาไว้หัวหน้าเนี่ยเอาพี่นะ แซ่บครับแซ่บยังก่อนน้ำตกหมูกรอบ
ตกลิ้นครับ
กรอบอีกครับ
เอาอะไรนะ
ลงดินเนี่ย ได้กี่เท่าเลยอ่ะ
เอาให้ลูกสาวล้างที่บ้าน
โอ้น้องครับผมแซ่บแต่ตอนนั้นแซ่บป่ะ
อะไรนะอย่างนี้นะแต่ไหนที่เขาทำมือเนี่ยอะไรนะเกี่ยวกับใครก็ขึ้น
นี่เป็นยก3 นิ้วแล้ว เรียบร้อยครับ เยอะเอาอะไรลูกพี่เนี่ย
กินจนหมดอ่ะ กินจนหมดอ่ะ กินจนหมดนะคือกินหมดนะ กินจนหมดที่มันตายแล้วไง
ไม่ใช่หรอเขา
เนี่ย
เรียบร้อยครับผม เก็บเลย เก็บเลย เนี่ยครับผม อิ่มแล้ว โอ้ ผู้ใดดึกกระดูกไปถิ่มใส่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวให้ลูกน้องวะ
โอเค นู่นผมขึ้นมาแล้ว นู่นนู่นนู่น
มุกขึ้นมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวไปให้ลูกน้อง เดี๋ยวขอไปให้ลูกน้องก่อน อ่ะ นี่นะครับผม พอ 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 จบคลิปครับ นายห้วยราชศิวะ ศรีแก้ว ทีมงานเต่านา ขันจิใส่น่ะต้องตกลงราคา ไอ้ตกลงเรื่องการอยู่การกินก่อนเด้อ เรื่องกินเรื่องง่ายครับผม เอ้า จบคลิปแล้วครับผม อิ่มแล้ว บ้านก็สิกลับเก็บตัวกลับบ้านครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไหน
ไอ้เก็บดีๆ นี่
โอ้ ลูกพี่เราสอนมาดีเนาะ โอ้ย อย่าเอาผมลงด้วยเลย
ใช่ เราก็
พูดเมื่อกี้ตัดออกเลย
เราก็บ้าๆ ไป ชีวิตคนเราอย่าไปซีเรียส
เออ เดี๋ยวหาแล้ว ลูกไปหาลูกน้องกัน
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันครับ